ผมยกตัวอย่างให้นะ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ถ้าผมชอบ0ผมก็จะใส่0เข้าไปแบบนี้ ใครชอบ9ก็ใส่9ชอบ1ก็ใส่
บนนะ
1 1 กับ 7มันอยู่นอกสามเหลี่ยมนะ แต่มันก็ออกได้ เพราะว่าครั้งที่แล้วมันอยู่ข้างๆนะ
ครับ
ครั้งที่แล้วมันออกล่าง58สามเหลี่ยมครั้งสุดท้าย ซึ่งเขาก็มันไม่ได้ไกลจากที่เราคิดอะ เราบางครั้งเราต้องสังเกตแบบนี้เหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดู เพราะงวดที่แล้วเขามาตัวเดียวนะ สามเหลี่ยมอะ นี่สังเกตดูดีงวดที่แล้วเขามาตัวเดียวมาเลขแค่เลข9
ใช่
ถ้าดูเลขล่าง58เห็นไหม
ครับ
ก็อยู่ข้างสามเหลี่ยมอ่ะ นี่ วันนี้เห็นไหมทำไมผมถึงวาง74นี่เห็นไหมผมคิดว่า ถ้าออก44ก็ได้นะเลขล่าง
เบิ้ล
บางครั้งเลขล่างอาจจะอยู่ข้างสามเหลี่ยม เลขบนอาจจะ นี่ถ้าเกิดมาตัวเดียวก็ เอาตามถ้ามาเลข5ก็5อะไรก็ว่าไป5รูดได้อีกรอบหนึ่งนะตามหลัก
อ๋องวดเมื่อกี้เขาเอาข้างๆมาออกมา58 58
แต่ว่า 9เขาจะมาตัวเดียว
สังเกตไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหม
แต่รู้สึกว่าพื้นฐานเขาจะมาจากตัวเหมือนกันเห็นไหมตัวนี้
ครับ
ก็เท่ากับ106ตัด0ออกก็ เอา9มาใส่ มันเป็น step ที่แปลก ที่ผมดูนะ มันเชื่อมโยงแล้วแต่ว่ากลุ่มเลขล่างเขาก็ตามผมดูแล้วไม่เกินกลุ่มแถวนี้เลขล่างอ่ะ พอเมื่อกี้ออก55ออก55เสร็จนี่ตัวต่อไป74ผมเอามาจากไหนผมเพิ่งจำได้ว่าอยู่ตรงนี้
ครับ
นี่ตรงนี้ ลำมุกทะแยงใครจะชอบ71ก็ได้81ก็ได้ นี่อ้อมอ้อม55นี่ เห็นไหม70เลขรถผมก็ได้นี่ นั่นได้อันนี้คือสไตล์ที่เราค้นเจอ
เดี๋ยวให้
หลักการของสามเหลี่ยมผมว่าน่าจะรู้กันแล้ว ไม่บนก็ล่างก็มีโอกาสออก
ครับ
ถ้ามา16ก็ถือว่าตรงนะ มันจะมีไหนล่ะ ไล่สามเหลี่ยมจะดูไล่ประวัติเขามาเนาะให้ฟัง อีก5 งวดเราก็โอเค มันมีมุกแบบนี้
แล้วก็จอบเอา5 งวดถูกครั้งหนึ่งเนาะ
เอาแบบนี้ สามเหลี่ยมนี่อีก5 งวดเจอกันอีก
ใช่
ผมบอกไว้ใครที่จำได้แล้วก็ ทำตามผมเลย ถ้างวดนี้เข้าแล้วงวดหน้าเอาอีก
ครับ
ถ้าไม่เข้าเรา หาวิธีใหม่สำหรับสามเหลี่ยมนะ
หรือถ้าเข้า5 งวดเราก็เอาครั้งหนึ่งพอนะ
ถ้าสมมติว่างวดนี้สามเหลี่ยมเข้า อีก5 งวดเจอกันอีก
ครับ
ก็สามเหลี่ยมมาเหมือนเดิมแต่ถ้าไม่ถูกงวดหน้าเราจะหาวิธีใหม่ นะครับก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือความพยายามเราอะ
แต่สถิตินี่ก็5 งวดติดแล้วนะนี่งวดที่6นะ สังเกตดูนะ ก็ศูนย์นะ
บางครั้งอาจจะออก 360 ก็ได้
ครับ
มันไม่ได้ออกที่จะตรงนะ
แต่เขาบอกว่ามันขาดครึ่ง
ขาดครึ่ง
ถ้าฝันว่าชนท้ายชนหน้าชนหลังแล้วก็พอรู้นะจะขาด
อันนี้รถมันขาดครึ่งอ่ะ
มันหักครึ่ง
ก็เลยปริศนาเราจะตียังไง อ๋อ 70 ถ้าบนล่างเหรอ เดี๋ยวผมขอศึกษาดูแป๊บเดียวนะ 70 ความเป็นไปได้ เดี๋ยวนะ 52 25 ตัวเก่าก็ได้ หรือจะเอา 26 ก็ได้ เพราะว่าหลักการตัวนี้ 5 จะมาอีกรอบ อาจจะออก 52 แล้ววันนี้ล่างอาจจะมาออก 25 เลขบนอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้แบบนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยสามหลักการที่เราใช้ประจำคือจับคู่สามตัวเนาะ
ครับ
แล้วหาใส่ไปอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ใครชอบ 60 แบบแอดชัดก็เติม 0 ก็จบเนาะ สมมติแบบผมเอาแบบนี้เอา แบบผมเอาเราผมยกตัวอย่างให้นะ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ถ้าผมชอบ 0 ผมก็จะใส่ 0 เข้าไปแบบนี้ ใครชอบ 9 ก็ใส่ 9 ชอบ 1 ก็ใส่ 1 นี่สมมุติว่าผมชอบ 0 ผมก็ใส่ 0 ไปแล้วก็ไล่ไปก็แบบนี้ง่ายๆ
แค่นี้
นะ แต่ใครจะจับสองหลักแล้วเอาคู่นี้เป็นเกณฑ์ก็รูดอีกตัวก็ได้แบบนี้
ครับ
นี่มันมีสไตล์จะอยู่ประมาณนี้นะ น่าจะเข้าใจแล้วเนาะ สามเหลี่ยมบางคนเข้าใจแล้วนะนี่ แต่ส่วนมากเขาก็อย่างน้อยเข้ามาตัวน่ะ ถ้ามาสามตัวก็ถือว่ายอมรับว่าบารมีสูงมากอะ
สองอ่ะ <laughs>
อันนี้แล้วถ้าใครจะจับเลขผมมีแค่นี้นะ ผมบอกแล้วนะ
เลขอยู่ในอาจารย์แม่นี่หว่า
ถูกไม่ถูกผมก็บอกแค่สามตัวนี้ละ
เอา บังเอิญไหมล่ะแม่บังออน
นะครับ ผมรู้แค่นี้นะ เท่าที่ผมมีความสามารถ ออกไม่ออกก็รู้แค่นี้คือผมจะชอบคำว่า 101ผมชอบ
เนี่ยเห็นไหม 632 อันนี้แปลตรงจากปกนะ ผมบอกก่อน
นี่แปลตรงนะ
ไอ้13นี่มาจากไหนรู้ไหม13กันถ้าใครฟังอ่ะ
13 กันนะ เลขผมมีแค่นี้นะ ผมเขียนให้แต่วันแรกแล้ว
แต่พูดเป็นร้อยตัวอยู่แล้วล่ะ FC ถาม
คือผมจะตอบไปแต่ว่าไอ้เตของผมจริงๆมันมีแค่นี้
ค่ะ
101เทศมหาชาติมี 13กัน
แค่นี้ อันนี้แปลปก
อันนี้แปลปกนะครับ มีแค่นี้และล่างผมก็ให้74ตัวเดียว
ครับ
นะครับ ก็น่าจะสรุปได้เนาะ
นี่นะเขียน606ไว้ตัว
นี่ละ นี่คืออาจารย์แม่เนอะนะ
แดงกิ้งครึ่งบัด
นี่ผมเขียนให้แค่นี้เลขผมมีแค่นี้ แต่ที่อันอื่นคือแนวทางให้คิดเอาเองคือผมช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดี ครับแต่ ถามว่าแปลปกเราก็แปลไปตามเนื้อผ้า
คือเราให้ดูเป็นแนวทางนะครับ
แต่ว่าอย่างอื่นคือแนวทาง
ทุกอย่างคือแนวทางนะ
คือบางคนจะชอบไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ถ้าชอบ
อันนี้คือตัวเลขที่ผมให้นะครับถูกไม่ถูกไม่ว่ากัน10
อืม
กีบ10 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 กีบก็40 กีบ ไป101นะบุญพระเวท
อืม
บุญเดือน4 13กัน
ใช่
ถ้าออก2ตัวนี้คือจบประเทศ
เอออ่ะแค่นั้นแหละ
ถ้าเอียงหน่อยก็เลขรถผม
อ่า
ถ้าตัวนี้ก็เลขรถแอดจัดนี่ มี3ตัวนี้เด่นอยู่ มีแค่นี้
ก็เต็มเต็มแหละครับผม
เนาะใครไม่ชอบก็ไม่ว่ากันเนอะ
อ่า
ผมเดาว่า915จะมา8หลักแสนก็จะมา
ครับ
ผมเดาแบบนี้ อันนี้คือแนวคิดครั้งแรกนะ ตัวหัวน่าจะอยู่ประมาณนี้ ปีนี้ยังไม่ถูกยอมรับจากยอมรับผิด
ครับ
ปีนี้ไม่ถูกจริงๆ
ช่วงช่วงปีช่วง
มันปีชงด้วยแล้วก็ทั้งเราพยายามทำแล้วมัน ไม่ได้ความรู้สึกที่เราเคยมีอะนะ
ครับ
จากปัญหาตัวผมนะ คือแบบทุกครั้งที่ผมมองไปปั๊บผมหาไปเนี่ยผมจะรู้เลยว่าตัวนี้ใช่แล้ว แบบนี้ แต่ผมจะไม่พูด แต่ผมจะเขียนให้ทีนี้ ผมมองแล้วมันคลุมเครือตลอดนะมาปีนี้ก็เลย ยอมรับจริงว่าไม่ถูกอาจจะถูกตัวผิดตัว
ใช่ครับ
ผิดแต้มหรืออาจจะเข้าแค่ตัวเดียวอ่ะ แต่ผมจะให้พยายามศึก แนวทางเราเลยต้องเปลี่ยนมาให้พูดให้ FC ฟังแล้วพยายามจับเอง ผมอาจจะได้แค่ตัวเดียว FC จับเอาอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
นะบางครั้งมุมมองผมอาจจะถูกสมมติว่าผมเขียนไปแบบนี้อาจจะถูกแค่ตัวเดียว
ครับ
อีกตัว FC จับเอา คือเอาเป็นชอบส่วนตัวนี่คือเราพยายาม ถ้าเราจะไม่ออกคลิปเลยก็ไม่ได้เหลี่ยม
<coughs> ดูนะครับท่านผู้ชม
มาตัวนี้เลขล่างถูก6แค่ตัวเดียวแต่ว่า1 2ไปออกบน
ครับ
มันคล้ายกันนะงวดนี้ ผิดเกือบตรงนี้มันเป็น5มา1 1แบบนี้1 1 4ถ้ามาย้อน1ก็น่าจะเป็น1 2หรือ1 6มั้งทางสามเหลี่ยม
ครับ
นี่ดูประวัติชัดๆนะประวัติการออก
แล้วมาดูตัวนี้ดึงลงมาอีก
อันนี้เอาดูแล้วนะมาดูตัวนี้
ไม่ตัวนี้ยังไม่ได้ดูครับเมื่อกี้ดูใช่ครับเห็นไหม44เห็นไหม
นี่ เหรออ๋อ ตัวนี้มา1 4เห็นไหมนี่
ใช่ก็อยู่44เห็นไหม
อันนี้4กับ5มาแต่เขากลับข้างเห็นไหม
ครับ
4กับ5เห็นไหมกลับกันนะแต่ว่าเอา9มาใส่
ครับ
มันแปลกตรงนี้
มาดูอีก
มาดูตัวนี้ ตัวนี้06มา
ครับ
แต่ว่าเลขล่างไม่มาแต่มา06
ไม่มา มาบน
งวดนี้มา9ตัวเดียว
มา9ตัวเดียว
มาแค่9ตัวเดียวแต่ว่า
8มา
เลขล่าง58เนี่ยอยู่8อยู่ข้างๆนี่น่าคิดอยู่ตรงนี้
อยู่ด้านข้างมา ครับ
แล้วงวดนี้โอ้โห
นี่
พอบังเอิญไปเจอเลขดัง
ครับ
เราก็ต้องเดาไว้ว่ากลุ่มนี้อย่างน้อยมาตัวละเอา
อ่ะ
ในล่างก็ต้องมาตัว
แล้ว
อะไรอ่ะข้างล่าง
อันนี้ผมเขียนแบบไล่ไปอันนี้ยังไม่ได้ชัดเลย
เขียนสเต็ปให้ดู
วันนี้ยังไม่ได้เขียน
เห็นบอกว่าจะเขียนตัวหัวให้อยู่นะ
เอาตามนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ผมคิดผมกลัวมันถูกตัวเดียวผมเลยลบ ทำบางคนก็ ติ๊ก แต้มให้คือผมชอบเลข8หลักแสนตัวเดียวนะ บอกไปเลยแล้ว
เขียนไปโลด
คืออย่าไปเชื่อเนอะเพราะผมชอบ เลข8ตัวเดียวอะ